สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์จะพา ไปขายขวดกันนะคะ คุณสามีถือไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ขวดรีไซเคิลนะคะ พิมพ์จะเอาไปขาย เพื่อที่ว่าจะช่วยเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ มาช่วย พิมพ์จะไปช่วยน้องส้ม ที่ป่วยเป็น มะเร็งสมองนะคะ ก้านสมองนะคะ ตรงนี้ <laughs> เมื่อวานก็ไปเก็บของแต่ละคนมานะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลย จะเอาไปเข้าวัดไปขาย <laughs> อาชีพใหม่ เก็บขวดไปขาย I can't put in there นะ
No, sir.
เนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะขายกันได้เท่าไหร่ ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวนั่งรถไปชมทางที่จะไปขายขวดรีไซเคิลนะคะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่ launceston นะคะกำลังจะเดินไปขายขวด นะคะ ขวดน้ำ10 เซน อุปกรณ์ต่างๆ10 เซนนะคะ ไปดูนะคะว่า เราจะได้เงินเท่าไหร่ คุณสามียังไม่มา ที่ไหนมีมั้งคะ ตอนนี้ที่เกาะทัสมาเนีย เพิ่งมี ครั้งแรกนะคะ ประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามิถุนากรกฎาที่ผ่านมานะคะ พิมก็ จะเอาขวดครั้งที่นั่งรถนะคะ ที่นี่นะคะ ต้องคาดเข็มขัดนะคะ ไม่คาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ากฎหมายที่นี่แรงมาก ถ้าเกิดเราโดนปรับขึ้นมาแล้วมันจะไม่คุ้ม เนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ พิมพ์ค่ะประมาณ 10 นาทีหรือ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวนะ ที่เมืองไทยก็มีไหมคะที่เมืองไทยแต่พิมพ์ว่าไม่น่าจะมีเนาะมันจะมีแต่แค่ ร้านรับซื้อของเก่าเนาะแต่ที่นี่คือ พิมพ์อยากเห็นให้เห็นว่า รัฐบาลที่นี่เขาจัดการดีมากค่ะ เรื่องขวดรีไซเคิลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะออกกันถนนใหญ่แล้ว เนี่ย